ก็เดี๋ยวเราค่อยๆไปนะครับ <laughs> ก็คือมีตุดปัดเลยนะครับ นี่คือการทดสอบนะครับ ก็มีอาการโล่ง โล่งกว่าเดิมเยอะนะครับ แล้วก็เบาคันเร่งจะเบานะครับ เพราะว่าเป็นคันเร่งไฟฟ้า ได้ม้ามาอีกฝูงใหญ่ๆนะครับ กับ การ จูนกล่อง เชฟ โรเลตนะครับ 4x4 ก็ความมันสะใจนะครับ เทียบเข้ากับการขับ Evolution เลยนะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับว่า ขั้นตอนมีอะไรบ้างแล้วก็เราทำที่ร้านไหนนะครับ อยู่ในพิษณุโลกนะครับ ก็ใช้กล่อง OBD นะครับของทางช่างนะครับ ก็ดูนะครับเสียงลั่นๆเลยนะครับ ตัวค่าอะไรที่น่าสนใจนะครับช่าง นะครับไม่ได้ใส่แว่นCRP นะครับ สังเกตนะครับตัวเลขนี้มีความสำคัญกับการปรับแต่งเครื่องยนต์นะครับ สวัสดีครับทุกคน WDY and Color Shop DIY กันทุกรูปแบบแดกกันทุกงานช่าง คลิปนี้เรามีเรื่องราวเกี่ยวกับรถเชฟไว้ขึ้นสวนของเรานะครับ ก็คือ 4x4 อันนี้เราอยู่กันที่ อู่ช่างมนนะครับ 353 หมู่ 2ตำบลบ้านคลองนะครับ เบอร์โทรก็ตามนี้เลย เรื่องราวก็คือนี่ อย่างที่เราเปิดฝามาแล้วนะครับไอ EGR ที่เราเคยทำคลิปไปนะครับ ตัวนี้นะครับ มันก็ยังฟ้องกันอยู่ก็คือมีปัญหา ค่อนข้างจะพอสมควร แล้วเช็คอะไหล่มาแล้ว 2,500 บาท ไม่รวมค่าแรงนะครับ เราก็เลยคุยกันว่าเราจะอุดหรือจะปิดหรือจะ modify ปรับแต่งยังไงดี ทางช่างมนก็แนะนำมาเลยว่า เอาตัวกล่องเนี่ยไป modify ดีกว่าในการปรับแต่งในการจูนใหม่ เรียกว่า remap นะครับ ตอนนี้ก็แกะออกไปแล้ว เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเขาทำกันยังไงนะครับ ก็พอดีมีรถเชฟโรเลตครับอีกหนึ่งคัน อยู่บริเวณนี้นะครับ ก็คืออยู่ที่ร้านนี่แหละ มาก่อนหน้าเรา ก็มาดูลักษณะการปรับแต่งอีกหนึ่งรูปแบบนะครับ อันนี้จะเป็นการ อุด EGR นะครับ คืออุด ระบบเวกกัมเขา แล้วก็ ลบโค้ดตัวนี้ออกไปเลย แล้วก็น่าจะ รีแมปด้วย รีแมปก็คือเป็นการแก้ไขกล่อง ECU นะครับ อันนี้ก็จะทำเยอะหน่อย แต่ของเรารถขึ้นสวนครับ เราขอให้วิ่งลื่น ไม่มีปัญหาไม่มีไฟขึ้นมาเตือนอีกต่อไปนะครับ ถ้าเตือนก็น่าจะเป็นเรื่องอื่นนะครับ ก็เป็นรถอีกหนึ่งคันนะครับ ของเราจะอยู่ตรงนู้น ก็เป็นรุ่นเดียวกันเลย แต่ของเราเป็น 4 wheel ด้วย ก็ขออนุญาตเจ้าของรถด้วยนะครับ ก็มาดูวิธีการนะครับเอาคร่าวๆไม่เจาะลึกเท่าไหร่นะครับ ก็เป็นขั้นตอนเป็นแนวทาง ก็คือกล่อง ECU เนี่ยที่เราเห็นอยู่หน้าเครื่องนะครับ ก็แกะฝาด้วยกันเลยนะ ตอนนี้นะครับกล่อง ECU ที่เราแกะฝาออกมา ก็จะต้องมีอุปกรณ์ต่อพ่วง หลายชิ้นพอสมควรนะครับ เพื่อทำการนำไฟเข้าไปเลี้ยงตัวกล่อง แล้วก็เสียบเข้ากับตัวโปรแกรมคอมพิวเตอร์นะครับ ก็ในระบบรายละเอียดพวกนี้ก็น่าจะเป็นช่างที่ชำนาญการโดยเฉพาะนะครับ ร้านนี้ซ่อมเชฟโรเลตค่อนข้างจะบ่อยนะครับ ก็เลยมีกล่องพวกนี้บริการด้วย ก็ไม่ได้ทำได้ยี่ห้อเดียวนะครับ ที่ร้านนะครับก็ทำได้หลายยี่ห้อ โดยวิธีการก็คือมีการปรับเปลี่ยนที่ตัว junction หรือว่าจุดต่อเขานะครับ สายแต่ละสายตัว main ของกล่อง ECU เองไม่เหมือนกันนะครับ แต่ก็ทำได้หลายยี่ห้อนะครับ ก็ให้โปรแกรมมัน run ไปนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมีการปรับแต่ง เราก็ให้รู้คร่าวๆนะครับ บางทีก็จะเป็นสูตรลับของแต่ละร้านนะครับ อย่างที่เราแนะนำไปข้างต้นนะครับ ก็จะเป็นในเรื่องของกล่องเดิม ลักษณะรถเดิมๆนะครับ ก็จะง่ายๆหน่อยนะครับ ส่วนเป็นรถ Modify ก็จะต้องมีกล่องพ่วงนะครับ ทางร้านก็มีบริการนะครับ แล้วกล่องแต่งกล่องซิ่งนะครับ ก็มีหลายแบรนด์หลายยี่ห้อ ก็ต้องมาคุยกับทางร้านเอานะครับ อย่างอุปกรณ์แต่งพวก อินเตอร์คูลเลอร์นะครับ ก็มีของซิ่งก็มีเยอะนะครับ พวกท่อพวกสายยาง เพราะว่าเป็นประดับยนต์ด้วย ลองโทรมาปรึกษาดูนะครับ หรือว่าแวะมาเที่ยวชมก็ได้นะครับ ปรึกษาทางช่างดู ก็จะมีทางแนวทางไปหลากหลายนะครับ ในการแต่งรถ ใช้รถแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับ ปรึกษากับผู้ชำนาญการดีกว่า ก็จะได้ ของที่ดีแล้วก็เหมาะกับการใช้งานจริงนะครับ ก็ในอู่นะครับ ก็เป็นห้อย2ตัว รถก็เต็มอู่เลยครับ เครื่องมือก็ ครบครัน ก็เครื่องมือช่างนะครับ เกี่ยวกับช่างยนต์นะครับ วันช่วงนี้เรามีช่างยนต์ต่อเนื่องเลยนะครับ หลายๆคลิปต่อกันเลยรถหลายๆคันมาให้ชมเลยนะครับ จาก DIY งานไม้กลายเป็นงานเครื่องยนต์ซะส่วนใหญ่นะครับ ช่วงนี้ก็ในเรื่อง การ modify อย่างอื่นนะครับ ก็ร้านนี้ก็ทำด้วยนะครับ อย่าง เปลี่ยนเทอร์โบขยายไซส์ขยายลูกนะครับ ก็อันนี้เป็นเทอร์โบ ขนาดปากกว้างขึ้นนะครับ ลื่นไหลดีขึ้น ใหม่ขึ้น ก็น่าจะดีขึ้นทุกอย่างครับในการปรับแต่งทั้งที ก็อันนี้เป็นของรถลูกค้านะครับ อีกคันหนึ่ง งานซ่อมเครื่องยนต์ ปรับแต่ง modify ประดับยนต์นะครับ ก็อู่ช่างยนต์บริเวณบ้านคลองนะครับ ไปมาสะดวก และที่สำคัญราคาเป็นกันเองคุยกันได้นะครับ รถเราก็มีเอกลักษณ์นะครับ ถ้าเปิดฝากระโปรงมาก็จะเจอ อินเวอร์เตอร์นะครับ แปลงไฟเป็น 220 เพื่อใช้กับงานเกษตร ใช้ตัดไม้บนสวนนะครับ ก็ในการเคลียร์ข้อมูลนะครับ หรือว่าการรีแมปใหม่ ก็เสร็จสมบูรณ์แล้ว ประกอบกลับเข้าไปแล้วเราสตาร์ทดูนะครับ เสียงเครื่องก็ นิ่มนะครับ การเผาไหม้และการจุดระเบิดดีขึ้น ไม่มีอาการรวนของ EGR นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะออกไปลองกัน ก็อุ่นเครื่องไว้ก่อนครับ ให้ระบบมันไล่ไปสักแป๊บหนึ่งเดี๋ยวไปลองกันครับ เดี๋ยวถ่ายคลิปไปด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวเราค่อยๆไปนะครับ <laughs> ก็คือมีตุดปัดเลยนะครับ นี่คือการทดสอบนะครับ ก็มีอาการโล่ง โล่งกว่าเดิมเยอะนะครับ แล้วก็เบาคันเร่งจะเบานะครับ เพราะว่าเป็นคันเร่งไฟฟ้า อันนี้ไม่ได้กอนะครับ ก็คือลักษณะ การเร่งการอะไรแรงม้าขึ้นแน่นอนครับ ถ้าอาการแบบนี้ลักษณะแบบนี้นะครับ เพราะว่าการปรับแต่งเครื่องยนต์ กลไกเนี่ย ถ้าเราเข้าใจเขา มันก็จะทำให้ไม่สิ้นเปลืองมากนะครับ แล้วเราก็มีช่างที่ชำนาญการนะครับ ก็มีอบรมเป็นอย่างดีนะครับ เห็นว่าแต่ละเกียร์นะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ ม้าขึ้นจำนวนตัวม้าขึ้นแรงม้าแรงบิดขึ้นหมดนะครับ ก็ใช้กล่อง OBD นะครับของทางช่างนะครับ ก็ดูนะครับ เสียงลั่นๆเลยนะครับ ตัวค่าอะไรที่น่าสนใจนะครับช่าง
CRP
CRP CRP ครับเมื่อกี้พูดผิดนะครับ มองไม่เห็นนะครับ ไม่ได้ใส่แว่นCRP นะครับ สังเกตนะครับตัวเลขนี้มีความสำคัญกับการปรับแต่งเครื่องยนต์นะครับ ลองเสร็จก็กลับมาทากาวกันน้ำนะครับเผื่อเราล้างห้องเครื่อง ตัว เมนบอร์ดข้างในจะได้ไม่พังนะครับ มาร้านนะครับ ก็คือถ้าเรามาจากเซ็นทรัลพิษณุโลก เข้าเมืองนะครับ เราก็จะผ่านยูเทิร์น1ยูเทิร์นนะครับ เราก็จะเห็น ร้านพี่ฟ้างหมูกระทะนะครับ บริเวณข้างทางเลย ซึ่งอยู่ปากซอยสิงหวัฒน์ซอย 12 นะครับ จะมีทางเล็กๆนะครับ ก็เลี้ยวเข้าไปก็จะเจอร้านนะครับ ก็มีป้ายอยู่ข้างถนนครับ เป็นป้าย บอกทางนะครับ อู่ช่างยนต์นะครับ เกียร์เบรกระบบไฟระบบ รถยนต์นะครับ ประดับยนต์ ฟิล์มกรองแสงเครื่องเสียงด้วยนะครับ รีแมปดีเซลนะครับ ติดตั้งกล่องพ่วง ก็นี่เลยนะครับ ซึ่งเรามาใช้บริการ ตำแหน่งนี้นะครับ รีแมปดีเซล ก็มีบริการด้วยนะครับ ก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้ากับ AA Diy and Color Shop DIY ทุกแบบแดกันทุกงานช่าง สวัสดีครับ ก็ถ้ากรณี งบประหยัดอยากได้ม้าเพิ่มเร็วๆ ใช้เวลาน้อยๆนะครับ ก็แนะนำสเต็ปนี้นะครับ จากการที่ไปลองก็เหลือๆครับ พอเราใช้แค่ขึ้นสวน ก็ อู่ช่างมนนะครับ เบอร์โทรตามนี้เลย งานประดับยนต์ก็มีนะครับ ได้ทุกยี่ห้อนะครับ จากการที่คุยกันแล้ว ไม่ใช่แค่เชฟนะครับ ได้ม้ามาอีกฝูงใหญ่ๆนะครับ กับ การ จูนกล่อง เชฟ โรเลตนะครับ 4x4 ก็ความมันสะใจนะครับ เทียบเข้ากับการขับ Evolution เลยนะครับ วัดซอย 12 นะครับ ก็เลี้ยวเข้าไปนะครับ ก็มีป้ายอยู่ข้างถนนครับ เป็นป้าย บอกทางนะครับ